อะไรยังไงโอโม่พร้อมตัวแทนเตรียมที่จะถกสัญญาอนาคตกับทางด้านของไลป์ซิกในครั้งนี้ สองแข้งลิเวอร์พูลผู้ที่ถูกลืมในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอาจจะได้เฉิดฉายในยุคของอาร์เน่ สล็อตก็เป็นได้ จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคาราเกอร์หวังลิเวอร์พูลซิลการาดอนมาร่วมทัพให้จงได้นะ อะไรยังไงอาร์เน่เดินหน้าในการคว้ากองกลางเบอร์หกเสริมทัพ ของทางลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของอันดี้บาบราตัวแทนของแดเนียลโอโมจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะผลักดันมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ย้ายจากทางด้านของแอร์แบร์ซิกไปค้าแข้งกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งอันนี้แดนนี่โอโมและก็ตัวแทนของเขานะฮะอันดี้บาราเดินทางมาถึงเยอรมนีเพื่อที่จะหารือนะฮะกับทางด้านของแอร์แบร์ซิกเกี่ยวกับการย้ายไปค้าแข้งกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของโดตอดิโบในขณะนี้ โดยก่อนหน้านี้ระบุนะว่าโอโมเนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางด้านของบาร์เซโลนาด้วยสัญญาจะถึงปี สองพันสามสิบ ในขณะนี้แต่ว่าแอร์แบร์ซิกเองปฏิเสธข้อเสนอจากทัพอาซูการาน่าทั้งสองครั้งในขณะนี้เนื่องจากว่าเงื่อนไขการจ่ายค่าตัวยังไม่เป็นที่น่าพอใจแม้ว่าข้อตกลงจะมีมูลค่า หกสิบ ล้านยูโรเทียบเท่ากับความต้องการของทีมกระทิงของเดืองแดนเบียร์ก็ตามทีโดยจากการรายงานข่าวล่าสุดจากมุนโดเดปอร์ติโบระบุเลยนะว่าโอโมเองนั้นก็เดินทางกลับมาถึงเยอรมนีพร้อมกับตัวแทนของเขาเพื่อจะหารือกับทางด้านของแอร์แบร์ซิกเกี่ยวกับเงื่อนไขในการย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งบาร่าเองพยายามจะ ไกล่เกลี่ยเพื่อจะให้ย้ายสังกัดของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ลุล่วงเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เอาละยังไงภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อาร์เน่ สล็อตอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลได้รับประโยชน์จากการพัฒนาฝีเท้าของฟาบิโอ คาร์วัลโญและก็เชฟฟันเดอร์เบิร์กในขณะนี้โดยยุคของเจเก้นคล็อปทั้งฟาบิโอ คาร์วัลโญและก็เชฟฟันเดอร์เบิร์กต่างก็แจ้งเกิดให้กับลิเวอร์พูลไม่ได้และก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับทีมอย่างไรก็ตามการมาของอาร์เน่ สล็อตทำให้ฟันเดอร์เบิร์กและคาร์วัลโญนั้นต่างก็มีบทบาทสำคัญในช่วงปริสั้นของลิเวอร์พูลนะขณะที่กุนซือชาวดัชออกบอกเป็นในๆเลยว่าจะมีการเซ็นสัญญากับนักเตะสำคัญเพียงแค่ไม่กี่รายในครั้งนี้ช่วงเสมอนี้ซึ่งอาจจะเปิดทางให้กับผู้เล่นดาวรุ่งของบ้านผลบอลของแดนลิเวอร์พูลหลายคนและได้มีโอกาสแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังหลายคนในช่วงเสมอนี้แต่การกลับมาของฟันเดอร์เบิร์กหลังการโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับทางด้านของไม้ศูนย์ห้าด้วยสัญญายืมตัวทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะมาท้าทายแย่งตำแหน่งคู่หูของเฟอร์จิล ฟานไดค์ ร่วมกับอิบราฮิมา โกนาเต้ จาเรคอนซาและก็ทางฝั่งทางด้านของโจโกเมสในขณะนี้ โดยเช่นเดียวกับทางด้านของฝั่งคาวันโยเองก็ด้วยนะฮะที่แม้ว่าในยุคของเจเกนครอปเขาคนนี้จะถูกคาดหวังไว้สูงหลังย้ายมาจากทางด้านของฟูแล่มแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกปล่อยไปให้กับไลป์ซิกและก็ฮักซิตี้ยืมตัวเมื่อตารางผลบอลฤดูกาลก่อนแต่การกลับมาของแข้งชาวโปรตุเกสอาจจะทำให้สล็อตนั้นไม่ต้องเซ็นสัญญากับแนวรุกคนใหม่หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงพรีซีซั่นโดยทำไปทั้งสิ้นสองประตูจากทั้งหมดสามเกมโดยสล็อตคนนี้ก็มีแนวทางชัดเจนที่พร้อมที่จะมอบโอกาสให้กับบรรดาผู้เล่นเลือดใหม่ของฝั่งลิเวอร์พูลประกอบกับเหล่านักเตะที่เป็นหัวใจหลักในยุคยิ่งใหญ่ของเจเกนครอปกำลังเข้าสู่ช่วงปลายกันทุกคนแล้วซึ่งผู้เล่นอายุน้อยจึงจำเป็นต้องมารับช่วงต่อต่อจากนี้ในขณะนี้ โดยทางด้านของฟันเดอร์เบิร์กกับคาวันโยจะได้รับผลประโยชน์จากด้านของฝั่งนโยบายของดังกล่าวอย่างแน่นอนหากพวกเขายังคงอยู่ที่แอนฟิลด์ซึ่งในฤดูกาลนี้มีโอกาสที่ผู้เล่นทั้งสองคนจะสามารถพิสูจน์เองให้ก้าวขึ้นไปเป็นแกนหลักให้กับทางทีมของสล็อตได้ในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะ เอาละยังไงเจมี่คาร์เรเกอร์เปิดอกส่วนตัวหวังว่าทางลิเวอร์พูลจะได้ตัวแอนโทนีการ์ดอนมาเสริมแกร่งโดยมองว่าหงแดงนั้นขาดนักเตะที่จี๊ดจ๊าดแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วโดยเจมี่คาร์เรเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวเลยนะว่าตัวส่วนตัวแล้วอยากจะให้หงแดงลิเวอร์พูลคว้าแอนโทนีการ์ดอนปีกตัวเก่งของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมให้จงได้จนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีนักเตะหน้าใหม่แม้แต่คนเดียวแต่พวกเขาก็มีข่าวกับแข้งหลายรายเช่นกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดอนโดยแข้งวัยสามรายนี้เป็นชาวเมืองลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เกิดแล้วรวมไปถึงเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยทางด้านของคาร์เรเกอร์เปิดเผยมาว่าผมคิดว่ามันจะเป็นการซื้อที่ดีของลิเวอร์พูลผมเป็นแฟนตัวยงของเขาผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมากไปกว่านี้เขาเป็นนักเตะที่เร็วมากๆเลยนะจนสามารถฉีกกระชากกองหลังได้เป็นชิ้นๆทั่วโลกนี้มีนักเตะไม่กี่คนมากมายนักหรอกนะที่สามารถทำได้แบบนั้นผมชอบเขาเป็นอย่างมากแต่ผมมั่นใจเลยนะว่าหลายคนของทีมอื่นๆก็ชอบเขาเช่นเดียวกันตอนนี้เขาอยู่กับนิวคาสเซิลซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำหนึ่งทีมหนึ่งนะฮะแต่มันก็มีข่าวลืออย่างหนาหูว่าเขาเนี่ยถูกเสนอกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้เหมือนกันนะก่อนที่ตลาดรอบนี้จะปิดทำการลงมันยังคงเหลือเวลาอีกเยอะผมคิดว่ามีหลายทีมที่จะทำการเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเพราะที่ผ่านมาเองนั้นมาติดนะฮะมันติดศึกยูโรผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถจะหาคนที่จะเข้ามาชดเชยความเร็วในการเล่นเกมรุกที่หายไปจากสมัยที่มีซาดิโอมาเน่อยู่ในทีมได้เลยพวกเขาจำเป็นจะต้องหาตัวแทนในส่วนส่วนนี้ให้จงได้ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อสื่อดังรายงานข่าวเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตนะฮะลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตกำลังผลักดันในการคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์หกมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยระบุว่าไม่ใช่แข้งที่เล่นในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันโดยลิเวอร์พูลของสล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่เลยแม้แต่คนเดียวในตลาดนักเตะรอบหน้าหน้าบอลนี้แม้หงแดงจะแย้มว่ากำลังทำงานในเรื่องของดังกล่าวอยู่ก็ตามที โดยทางด้านของถึงกระนั้นล่าสุดทางเดวิดเออร์สตีนผู้สื่อข่าวคนดังจากหน้าของ The Athletic เผยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังผลักดันในการที่จะคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์หกซึ่งเป็นนักเตะที่ไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกในขณะนี้โดยสัปดาห์นี้ถือเป็นเรื่องที่ควรจะจับตาดูสถานการณ์นี้เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลกำลังไล่ล่าตัวผู้เล่นหมายเลขหกที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมและก็มีประสบการณ์จากนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งทำการปฏิเสธข้อเสนอสำหรับในการซื้อตัววาตารุเอนโดเนื่องจากว่าตลาดซื้อขายตำแหน่งดังกล่าวนั้นค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ว่าตอนนี้พวกเขากำลังเดินหน้าเพื่อทำการเซ็นสัญญากับผู้เล่นตำแหน่งในปัจจุบันในขณะนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของเควินเคเรเฮอร์ในประตูของลิเวอร์พูลเชื่อว่าทีมได้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังเก็บชัยชนะสามนัดรวดในเกมปรีซันที่สหรัฐอเมริกาลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตเอาชนะทั้งเรอัลเบติสอาร์เซนอลและก็แมนยูในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซันที่แดนลุงแซมแม้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซันแต่ว่าชัยชนะย่อมส่งผลต่อความมั่นใจของพลพรรคของแดนลิเวอร์พูลก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่โดยเจ้านายบอกกับพวกเรานะว่ามันเป็นเพียงแค่เกมปรีซันแต่เราจำเป็นจะต้องชนะให้จงได้นั่นคือเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำดังนั้นเราจึงพยายามทำมันให้สำเร็จเคเรเฮอร์ก็ได้กล่าวเราก็แค่ลงไปเล่นนั่นแหละครับและก็ทำในสิ่งที่เจ้านายต้องการแต่เมื่อคว้าผลการแข่งขันที่ดีได้ด้วยในครั้งนี้มันก็คือเรื่องที่ดีเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมด้วยสล็อตคนนี้มาด้วยแนวทางที่ใหม่ที่แตกต่างออกไปเขาอยากจะให้เราซ้อมในทางทางนั้นก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อมันค่อยๆผ่านไปทีละนิดทีละนัดก็ดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้ไอเดียมันก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นในหัวของพวกเราทั้งหมดดังนั้นมันก็ยิ่งพัฒนาไปขึ้นไปอีกซึ่งจากนี้ไปก็มีเกมยากคอยท่าอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลยังคงเหลือเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งเซบีย่า ลาสพามัสก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ด้วยการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ